ป้าสม สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ไปจะใด มาจะใดนี่
เจ้า ป้าสมก็วันนี้ก็มาแอ่วหานะเจ้า
บ่เจอกั๋นตั้งเมินเนาะ
เจ้า ป้าสม เป๋นจาใดพ่องเรื่องตัดสินใจ๋ฉีดวัคซีนเจ้า เห็นว่าป้าสมยังบ่ได้ฉีดวัคซีนเลย
โอ้ยละ ป้าหันข่าวตึงวันน่ะ มันแพ้มา แพ้ฉีด แพ้เยอะอะ ป้าก็เลยกั๋ว คือป้าฉีดป้าก็กั๋วนะ
เจ้า ป้ากั๋ว
แล้วก็อีกอย่างนึ่ง แล้วก็เห็นแล้ว ป้าก็เฒ่าแล้วเนาะ สุขภาพป้าก็กั๋วว่าสุขภาพบ่ดี แล้วถ้าป้าแพ้ขึ้นมา ลูกหลานก็จะต้องคอยดูแล คอยเป๋นห่วง ป้าก็เลยบ่ค่อยไปฉีดมันเตื้อ กั๋วเนี่ย
เจ้า ป้าสมก็กั๋วผลข้างเคียงของวัคซีนนะเจ้าเนาะ
เจ้า แม่น เจ้า แม่น
ต๋ามตี้เปิ้นเสนอข่าวกั๋นมานี่เนาะเจ้า ป้าสมเนาะ ก็อันจากคนตี้ฉีดจ๋ำนวนเยอะแยะเลยนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้นะ เจ้า ประเทศเฮานี่ฉีดกั๋นเยอะละ ก็จะมีส่วนน้อยนะเจ้า ตี้เปิ้นเกิดอาก๋านข้างเคียงรุนแรงนะเจ้า มันก็อาจจะเป๋นไปได้ก็หาว่าป้าสมก็อาจจะบ่เกิดรุนแรงอย่างเปิ้นก็ได้นะเจ้า
มันก็แม่นนะ เป๋นส่วนน้อยรุนแรง ถ้าเกิดป้าเป๋นส่วนน้อยตี้เกิดอาก๋านรุนแรงเหรอ ถ้าเกิดหลังฉีดมาป้าแพ้รุนแรงแล้วใผมาฮับผิดชอบป้าน่ะ
เจ้า ป้าสมก็กั๋วว่ามันจะรุนแรง ป้าสมจะเป๋นส่วนน้อยเนาะ
เจ้า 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 แม่น แม่น
แต่ว่าจะเป๋นไปได้ก็หาคนตี้สุขภาพแข็งแรงอย่างป้าสมเนี่ย จะแข็งแรงนะเจ้าเนาะ แล้วก็ป้าสมบ่มีโรคประจ๋ำตั๋วอะหยังเลย แม่นก่อเจ้า เจ้า นะเจ้า จะเป๋นไปได้ก็ว่าจะเกิดโอกาสน้อยมากเลยตี้ป้าสมจะแพ้รุนแรงนะเจ้า หรือบางคนเนี่ยอาจจะแทบบ่แพ้เลย ป้าสมเกยหันก่อเจ้า คนตี้เปิ้นบ่แพ้เลย ไปฉีดมาแล้วก็บ่เห็นเป๋นหยังเลย อาจจะมีพ่องเนาะ มีไข้ปวดเมื่อยเนื้อตั๋วเป๋นปกติอะเจ้า
มันก็เป๋นอย่างออมว่านะ มันก็เป๋นไปได้เหมือนกั๋นนะ ตี้สุขภาพแข็งแรงตี้บ่แพ้เนี่ย มันก็มีคน แต่มันก็น่าคิดเหมือนกั๋นเนาะ แล้วก็เป๋นอย่างตี้ทำหื้อป้าฟังแล้วป้าก็สบายใจ๋ขึ้นนะ
เจ้า เจ้า ถ้าคุณป้าสบายใจ๋แล้วนี่นะเจ้า อันน้องก็จะบอกว่าประโยชน์ของก๋านฉีดวัคซีนนั่นนะเจ้า เจ้า มันป้องกั๋นอาก๋านตี้จะรุนแรงของโรคโควิด-19 ได้นะเจ้า ซึ่งเป๋นประโยชน์นะคะเนาะ ถ้าหากว่าคุณป้าสบายใจ๋นะเจ้า อยากจะฉีดวัคซีน จุดฉีดวัคซีนของเฮาอยู่ใก้บ้านคุณป้าเนี่ยนะเจ้า อยู่ตี้อนามัยใก้ๆ เนี่ยนะเจ้า
แล้วถ้ามันแพ้แล้วเปิ้นจะใดหื้ออะ
อ๋อ หลังจากฉีดแล้วจะมีก๋านดูแลอย่างดีเลยเจ้า ก่อนตี้จะป่อยปิ๊กบ้านเนาะ เปิ้นจะประเมินอาก๋านเฮาเจ้า เจ้า ว่าเฮามีอาก๋านผิดปกติจาใดพ่องนะ
ช่วยได้ตันเนาะ
เจ้า
ได้อี้ก็ขอบใจ๋นักๆ เนาะ ตี้มาบอกป้านะ
เจ้า ป้าสม เจ้า หมู่เฮายินดีหื้อบริก๋านนะเจ้า เจ้า ป้าสมเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า